เดี๋ยวได้รู้เจ้าค่ะว่าไผ่เป็นไผ่จะฆ่าอีแก้วเหรอ ไม่มีทางหรอก
เฮ้ยเสียเวลาเวลา
เดี๋ยวได้รู้เจ้าค่ะอีหนูอะ
เอาแล้วครับ
ของแม่แกเขาน่าสงสารน่าเอ็นดูอีกด้วย
โอ้โห
เสด็จแม่
ทำไมอ่ะไม่สงสาร
ไป
โอ้
บ้าง
ดูอะไรมันนะพระเจ้าค่ะ
โห ไม่ต้องร้องนะลูกนะอีหนูอะลูกแม่ เป็นไง อยู่ข้างหลังนัดอย่างดี คิวเป๊ะ ฮะ
ตกใจหน้ามึงแหละ
แม่แก้วลูกแม่หนูชื่อแก้วไม่ได้ชื่อฟางลูก
โอ้โห
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฮะ เรานัดกันแล้วไม่ใช่เหรอ นะไปไปลูกช่วยกันทำมาหากิน
มันลำยังเนี่ยพระองค์
มันลำนานมากนะ
ลำด้วยช่วยลำด้วยช่วยลำด้วย
อย่าไปดูอย่าไปดูมัน
อ่ะไปลำไป ลำไป
เออ
ไป
มันก็เชื่อเนาะ
ไป ลำด้วยลำด้วยลำด้วย
เออ ร้องด้วยลำด้วยดีว่ะ
ลำสวยมากเลยเห็นไหม
แม่แม่ไปดูมันทำไมพี่เจ้าค่ะ
น่ารักจะตาย
เอาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อวดปู่มัน
เฮ้ย
อวดปู่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
แม่
อวดปู่มัน
มาเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เสด็จพ่อ
เป็นพ่อใครวะน่ะ
โอ้ ย
เอ้าลูกใคร
เด็กที่ไหนไม่รู้
ไม่
มีเด็กได้ยังไงวะ
ดูอะไรเจ้าคะหม่อมพ่อ
หันไปดู
ไหนบอกไปดูแก้วลำไง
เสด็จแม่ไม่เอา
ก็ไปดูไง
เสียสายตาเจ้าค่ะ
เรานี่ยังไงนะ
เสด็จแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
เด็กใครวะ
เฮ้ย
อวดพ่อมัน
เฮ้ย
อวดพ่อมัน
เฮ้ย
อวดพ่อมัน
มาเอ้าอวดพ่อมา
เฮ้ย เสด็จพ่อ
ใครอะลูก
เด็กที่ไหนเนี่ย น่ารักจังเลย
หันมาดูย่ามา
มองใหญ่เลยมองใหญ่
เสด็จแม่ คุณน้องดูเด็กที่ไหนมา
ดูสิ เออตาน่ารัก
อวดย่ามัน
โอ้โห
เออ
อวดย่ามัน อวดย่ามันอ้าวอวดย่ามัน
น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินลูก
พ่อ ไปดูใกล้ๆลงไปไปมนทาไปเร็ว
เงียบลูก ป้ายชะลำด้วยช่วยแม่ลำด้วย
เสด็จพ่อดูพระเจ้าค่ะไอ้ไอ้หนู
ลำลำลำ เร็ว
ยังลำได้เว้ยเฮ้ย
ถ้าแต่แต่
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่ เสด็จพ่อ
เฮ้ยพ่อดูบ้างพ่อดู
เด็กน่ารักจังเลยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ไปดูใกล้
เออเฮ้ยลูกเต้าเราใครกันวะเนี่ย
โอ้โห
อยากอุ้มจังเลย
ตามกันเป็นพวนเลยครับตอนนี้
เออลำไปด้วย
ไอ้หนูตังล่วงลง
เอ้าแต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
เฮ้ย เออ มาที่แล้วมาที่แล้ว
นี่ครับเป็นวิธีหนทางที่จะแกล้ง
ไป ย่าย่าไปดู
ทองนางกูแก้ว
โอ้โหเงียบลูกเงียบเงียบเงียบ
เข้าไปเข้าไปใกล้ เออ
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าเฮ้ย
แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้า
ตายแล้ว
อารมณ์
ปิ่นทอง
เก่งมากเงียบเงียบเงียบ
ให้มันทะลึ่งขึ้นได้อย่างนี้ได้ไงฮะ
ยังไงเจ้ามาคะ ไหนบอกว่าไม่ดูแก้วรำไงหม่อมพ่อพระปิ่นทองหม่อมแม่แก้วรำสวยไหมเจ้ามาคะ
ก็ไม่ได้ดูนี่
สวยแต่อย่าทำอย่างนี้นะแม่ตกใจ
อ่ะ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 สงสัยกันใช่ไหม เอาไปดูสิเนี่ยดูหน้าให้มันชัดๆดูให้เต็มตาเนี่ยฮะว่าไอ้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ มันลูกใคร
อุ้ยอุ้ยกระแทกมาได้อุ้ย
ถามมันเลย
แก้ว
ว่าไงเจ้าคะโอ้โหอึ้งกันใหญ่เลยนี่ไง
เดี๋ยว
ที่อยากได้ไงเจ้ามาคะหม่อมพ่อพระปิ่นทอง
นี่ แต่เขา
อะไรเจ้ามาคะ
ไปขโมยลูกใครเขามาบอกฉันมาตรงๆ
เอ้ยพระปิ่นทองทำไมถามแก้วแบบนั้นล่ะเจ้าคะ
ก็นี่ไงแหวนแล้วผ้าที่จะให้เมียฉันเอาไว้เป็นลิตนาแต่ขโมยลูกมันนี้มาใช่ไหม
แก้วไม่ได้ไปขโมยลูกใครก็ลูกพระปิ่นทองกับลูกแก้วไง
อุ้ย
ก็นั่นน่ะสิ
จะบ้าเลยฉันจะไปทำคนแบบนี้
ฉันไม่เชื่อ
อ้าว ทำแล้วไม่ยอมรับ
อ่ะก็ไม่ได้ทำอ่ะ
ทำไมกลัวกลัวคนรู้เหรอว่าชอบของแปลกอ่ะ
แน่
แล้วแก้วเล่าให้ฟังนะ
โอ้
เล่า
เจ้าคะ
ยอยู่อยู่กับยายลูก
มาเลยลูกถึงไม่เล่าแม่ก็เชื่อ
เรื่องจริงเปล่า
เสร็จพ่อ
ฟังฟังนะคะ
ก็บอกไม่ได้รู้เรื่อง
แม่ช่างดุช่างดานะผัวจา
เฮ้ย
ผัว จี
โอ้ยขยักขยอดจังวะ
โอ้ย ลูกเอื้อนเยอะเหลือเกิน
ก็เสียงไม่แห้งอ่ะ
นี่ใครมาผัวมึงฮะ
ลืมน้องแก้วแล้วหรือพี่เมื่อครั้งที่
อย่าไปเชื่อมันนะ
ริมคลองพระประภา เรือผ่าน
พูดอะไร
แก้วอยู่สถานริมท่าพระจอดเรือเข้ามาหา
นางแก้ว
มาจ้าจ้า ตาจ้อง
เฮ้ยพูดจาเลอะเทอะแล้ว
พอแก้วนิ่ง วิ่งหนี
วิ่งหนี
พระรีบปรี เข้าปั้ม
นางแก้ว
หากปีผม ตกความ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตบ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 
โอ้ยเอาสักทีดิเอาสักที
อย่า
ตบ
เอา
อุ้ย แม่ดูสินะ
เฮ้ย มึงเป็นเสือเป็นเป็นป่องเลย
นางแก้ว
หากปีผม
เสแม่เสพ่อ
ตกความ
ไปเชื่อมัน
ยอมรับเถอะลูก
ปรำ จนน้ำไหล
ใครไปปั้มมือนางแก้ว
นอง พระจับตรงนั้นอุ๊ยจับตรงนี้อ้อ
อุ้ยดู
พระจับไอ้นี่ จับไอ้นั่น
อุ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรมาฮีมาแฮอยู่ได้
ก็หยุดขำเอาขำไม่ได้ไง
ไม่ต้องขำแล้ว ไม่ได้
พระจับตรงนี้
พูดเลอะเทอะ
จับตรงนั้น แก้วปิดเอาไว้ไม่ทัน
นางแก้ว
เลยเกิดอาถรรพ์ตั้งท้องมีลูก
เสด็จพ่อ
ฉันไม่เชื่อ
ปิ่นทองแท้ๆ
แม่เชื่อลูก
เชิญท่านมาแล มาเลี้ยว
ไม่ใช่
ตรวจดีเอ็นเอ ได้เฉียว
เห็นท้าด้วย
ยีนเลือดกรุ๊ปเดียวพี่ทอง
มั่ว
แก้วเป็นแม่ เชิญมามองถ้าหากว่าน้องโกหก ท้องก็ลาย ไหลก็ตก
ท้องลายด้วย
ดูสิอกก็พอง
ทุเรศจะเอื้อ
หม่อมผัว
จะอ้วก
ไม่รับผิดชอบยังโต้ตอบบังคับ
แก้ว
เห็นริ้วรอยในร่างไม่รับให้ศาลประทับรับฟ้อง จะฟ้องศาลเหนือศาลใต้
โอ้โหขี้ฟ้องด้วย
ก็ฟ้องกันได้ ทุกศาล
ไปฟ้องเลย
ฟ้องสรยุทธ์ออกรายการจะฟ้องประจานเสียงไอ้กอง
สรยุทธ์ด้วยเหรอ
ลองถามคนดูแถวนี้ ถามนารีทั้งชาติเมียไม่มีผัวสังวาสเมียก็ไม่อาจ จะท้อง พอพูดง่ายๆงี่เง่า เห็นมีแต่เหล่า ปิ่นทอง
เฮ้ยแก้ว
ไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับใช่ไหมเจ้าคะ
เอาออกไปเลย
ไม่รับมันก็ มาอยู่กับแม่ลูกอีหนูอืม อยู่ตรงนี้นะ
นั่นแหละ
อืม